นี่เราอยู่ที่ร้านไหนครับร้านมาดาม
ก๋วยเตี๋ยวมาดาม
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อมาดามค่ะ กาแฟสักแก้วไหมคะคุณเฉิน
ก็ ยังก่อนครับ เหล้าขาวสักครึ่งขวดจะดี
มีมาเหรอคะ
โอเคกล้อง พร้อมยัง
ได้ยังได้ยัง
พร้อมแล้วค่ะ
สวัสดีครับตอนนี้อาเฉินก็อยู่ที่ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อมาดาม นะฮะ ก็มาวันแรกนะฮะยังไม่กินเคยกินสักทีไม่รู้จะกินได้หรือเปล่า ดูแต่ดูสีสันน่ากินครับโอ้มีฮอตก้อยนะครับก้อยก็มี โอ้กินไม่ได้มันน้อยไปฮะต้องเยอะๆต้องเป็นกะละมังมันถึงจะแซ่บนะครับ เรามาชิมก่อนแล้วยังไม่ต้องปรุงนะครับว่ามันจะ อร่อยสมคำล่ำลือหรือเปล่านะครับ
ถึงได้เดินทางมาใช่ไหมคะ
ครับมา300 กิโลครับ รถเหยียบได้60แต่อาเฉินเหยียบมา 340
ใจมาถึงก่อนใช่ไหมคะ
ครับ มีความนัวแล้วมีความมันอยู่ในตัวนะครับอันนี้ยังไม่ได้ปรุงนะอันนี้อะไรครับนี่
ต้ม
อ๋อต้มแซ่บเลยฮะ
ค่ะ
อ๋ออันนี้ต้มขมต้มขม
ต้มขมค่ะ ถ้าอยากได้ไม่ขมสั่งได้ค่ะ
ผม อันนี้อันเดียวกันกับตัวนี้โอเคครับ
อันเดียวกันค่ะ
เจ้าของร้านไปยืนใกล้ๆหน่อยค่ะให้เสียงเข้าไปก็ได้ค่ะ
เอาเหรอเอา
สัมภาษณ์ค่ะ
อัน
ใกล้ๆเหรอ
มันจะได้เปิดของทางคลิปนะคะ
นี้ก้อยนะฮะ
คือเจ้าของร้านก็จะบรรยายให้
ค่ะ
คือมาตรฐานนะครับมาตรฐาน
อันนี้คือน่องลายลวกจิ้มค่ะ
ก้อย
มีน้ำจิ้มแบบสองแบบนะคะแบบเปรี้ยวกับแบบขมค่ะอันนี้แบบเปรี้ยว
อันนี้แบบ เปรี้ยวนะฮะ
เปรี้ยวเผ็ดอันนี้แบบขมค่ะ
แต่ว่า ถ้ากินทั่วไปคนอีสานเขาจะชอบผมนะ
ละลายไหมคะละลายใน
แซ่บทุกอย่าง ร้านตัวนี้ตั้งอยู่ตรงไหนครับอยู่
ถนนมิตรภาพค่ะ
ถนนมิตรภาพ
ถ้ามาจากทางด้านกรุงเทพจะเข้าในเมืองพลก่อนถึงเมืองพล3 กิโลเมตรค่ะ
3 กิโลนะ
ค่ะถ้าออกมาจากเมืองพลก็จะก่อน ออกจากเมืองพลประมาณ3กิโลค่ะยูเทิร์นที่2
ครับท่าน
รับจากปั๊มปตท
ครับคือท่านใดถ้าสนใจก็เชิญนะครับ
ค่ะ
ก็ ถ้าจะมาติดต่อหรือว่าจองโต๊ะอะไรก็มีหมายเลขเบอร์โทร
มีแฟนเพจค่ะ
นะครับผม
ไปตามเพจได้นะคะก๋วยเตี๋ยวเนื้อมาดาม
ครับก๋วยเตี๋ยวเนื้อมาดามนะครับถ้าท่านใดสนใจก็เชิญนะครับที่นี่
แล้วก็มีภาคคาเฟ่ด้วยค่ะ
คือไม่ผิดหวังครับ
ค่ะ
แซ่บแซ่บทุกอย่างนะครับ
ค่ะ
ขนาดก๋วยเตี๋ยวยังไม่ปรุงยังนัวแซ่บเวอร์โอเคครับสุดยอดครับ